ขอบอกว่า คิดถึงนะคะ แล้ว ขอโทษที่อาจจะมาช้า
เจ้าหญิงของปวงชนชาวไทย
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น
ภาพความประทับใจของพระองค์ภาในหลายๆมุมมอง หลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นหลานของปู เป็นลูกของพ่อ เป็นพี่ที่น่ารักของน้อง และเป็นเจ้าหญิงของแผ่นดิน ท่านเติบโตมาแบบเด็กผู้หญิงทั่วไป มีความผูกพันกับเสด็จพ่อมากๆ เช่นเดียวกับความผูกพันของท่านกับพระองค์โสม พระมารดาที่คอยเลี้ยงดูท่านอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์
แต่ในขณะที่กำลังเจริญวัยเป็นผู้ใหญ่นั้นพระองค์ทรงโปรดที่จะเป็นผู้ใหญ่แบบไหน
เป็นผู้ใหญ่แบบดีๆ อยากจะ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ซึ่งท่านเคยมีพระดำรัสด้วยว่า ทูลกระหม่อมปู่คือแรงบันดาลใจของพระองค์ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชน พระองค์ภามีหลายบทบาทในชีวิต ทรงเป็นทั้งอัยการ เป็นทูต เป็นอาจารย์พิเศษ และยังทรงเป็นทหารด้วย ตอนท่านเป็นทหารก็มีการฝึกแบบทหาร ทั้งโดดร่มขี่ม้า ทรงแข็งแกร่งมากๆ
แล้วบางครั้งเราอาจจะเป็นหลาย ๆ อย่างพร้อมกันก็ได้ อย่างนี้ไงพี่ก็เป็นอัยการ แล้วพี่ก็เป็นทหารด้วย แล้ววันพี่ก็ใส่ชุดไทยส้นสูงไปเดิน สวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้เฟกไง แต่พี่ก็เป็นได้หลายอย่างถูกปะ แล้วเราก็เห็นแววตาของทุก ๆ คนว่าหลาย ๆ คนเป็นได้แน่ ๆ ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น แล้วบางทีก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างในจุดที่ตัวเองชอบก็ได้
เท่านั้นยังไม่พอท่านยังทรงมีโครงการช่วยเหลือประชาชนอีกมากมาย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอภิบาลรักษาท่านให้ปราศจากทุกข์ปราศจากโรคปราศจากภัยให้มีความสุขกายสุขใจ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ